เราจะเริ่มต้นนะคะสตาร์ทตั้งแต่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาค่ะไปยังบริเวณ พัทยาเหนือแล้วก็จะวิ่งกลับมานะคะมาจบหรือว่าเส้นชัยเนี่ยจะอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของเรานั่นเองค่ะ
ทำใหม่ทำใหม่
โอ้โห เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าใครค่ะจะเป็นผู้ที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าการแข่งขันของเราค่ะก็จะมีเป็นของรางวัลค่ะมูลค่ารวมกว่า 200,000 บาทเลยที่จะมามอบให้กับนักวิ่งที่มาร่วมงานของเราด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะอย่างที่บอกนะคะว่านักวิ่งค่ะที่มาร่วมงานของเรานะคะไม่ใช่แค่นักวิ่งที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่เรารวบรวมนักวิ่งค่ะที่มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยกว่า 3,000 คนสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าในแต่ละปีที่เราจัดค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วก็จะมีนักวิ่งที่มากขึ้นในทุกๆวันในทุกๆปีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่พลาดในปีนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วงปีหน้าทางเซ็นทรัลพัทยาและเซ็นทรัลพัฒนานะคะก็จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นอีกก็สามารถติดตามกันได้เลยอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ค่ะเซ็นทรัล พัทยานะคะแล้วก็PattayaInternational Bikini Beach Race นั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะหลังจากที่เราต่อสู้กับโควิดกันมาอย่างยาวนานนะคะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นสัญญาณเตือนที่ดีค่ะว่าสิ่งดีๆได้เริ่มกลับมาแล้วโดยเฉพาะสุขภาพที่ดีแล้วก็ความมั่นใจค่ะในการแต่งกายแบบพิเศษในการสร้างสีสันแล้วก็ทำให้ทะเลที่ว่าเย็นๆลุกเป็นไฟค่ะ ก็มีที่งานนี้เลยค่ะ คนแรกกลับมาแล้วค่ะโอ้โหตอนนี้มาอย่างรวดเร็วมากๆเลยไม่แน่ใจว่าใช้เวลาไปนะคะกี่นาทีน่าจะไม่ถึง20นาทีนะตอนนี้ โอ้โหมาแล้วค่ะคนแรกนะคะ The winner ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ
ตัวกลับตัว
อ๋อวิ่งกลับตัว มาเร็ว ตอนนี้ใครที่กำลังชมอยู่นะคะส่งแรงใจแรงเชียร์มาเลยค่ะกดหัวใจกดไลค์รัวๆกันได้เลยค่ะ มาได้เลยนะคะแล้วก็การวิ่งแบบนี้ค่ะก็จะเป็นการวิ่งที่มีความยากกว่าการวิ่งบนท้องถนนปกติเพราะว่ามันเป็นทรายมันก็จะมีความดูดน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมแข่งขันกับเราในครั้งนี้ค่ะก็จะต้องฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีและหลังจากที่เราไปสัมภาษณ์มาในช่วงตอนต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหแต่ละคนเนี่ยมีการฝึกซ้อมกันมาบางท่านเนี่ยมาที่งานนี้ครั้งแรกก็จริงแต่ว่าเป็นผู้ที่มีการแบบชอบวิ่งอยู่แล้วหรือว่าบางท่านค่ะที่เขาบอกว่า มาที่นี่นะคะติดใจเพราะว่าเราจัดในทุกๆปีค่ะปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็มีบางท่านนะคะมาทุกปีเลยตั้งแต่ปีแรกติดใจมากนะคะโอ้โห อ่ะ นี่เราก็มีนักวิ่งนะคะที่ ไปวิ่งบริเวณริมชายหาดเลยเท้าแตะทะเลเลยนะตรงนี้ เริ่มกลับมาแล้วนะคะ งานนี้นะคะเป็นงานที่เราจัดขึ้นเป็นปีที่ 6 ค่ะ กับบรรยากาศสวยๆบริเวณชายหาดเมืองพัทยาเป็นชายหาดที่ใครๆก็รู้จักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไทยเองก็ตามค่ะ หรือว่าเป็นชาวต่างประเทศก็รู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับชายหาดพัทยาของเรานะคะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ ที่พัทยานะคะ เราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นนักวิ่งแล้วก็มาร่วมกิจกรรมPATTAYA International Bikini Beach Race แล้วนะคะ คุณยังสามารถไปพบเจอค่ะ กับความพิเศษความว้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตอนกลางวันหรือว่าในค่ำคืนนะคะ ที่เราก็จะมีสถานที่ต่างๆค่ะ ที่เหมาะสำหรับทุกๆคนทุกเพศทุกวัยด้วยเช่นกันค่ะกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองพัทยาค่ะ และใกล้เคียงกันนะคะ คุณก็สามารถไปรับความสวยงามนะคะ กับบรรยากาศสุดพิเศษสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ค่ะ ในจังหวัดชลบุรีได้อีกเช่นกันค่ะ และนักวิ่งคนนี้นะคะ ก็เป็นชาวต่างชาติค่ะ ว้าวถ้าดิฉันไปถึงนะคะจะแบบ เซฮายทักทายเขานิดนึง อยากจะบอกเลยว่าเขาแบบหล่อมากจริงๆนะ
เหมือนจริงไม่เกินจริง
แล้วหลังจากที่เราแข่งขันกันจบเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี มินิคอนเสิร์ตค่ะจากคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะ ซึ่งเป็น อีกหนึ่งศิลปินค่ะที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะในประเทศไทย
เอาละครับมีรับคำถามแล้วขอเสียงปรบมือนักวิ่งหน่อยครับ
ตอนนี้นะคะ เริ่มกลับมาใกล้จะถึงแล้วสำหรับนักวิ่งที่ ตัดออกตัวกันไปนะคะ แสดงว่ามีความ เข้มแข็งแล้วก็ต้องบอกว่าฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้นักวิ่งนะคะของเราก็ตามกันมาติดๆเลยค่ะ บางท่านก็อาจจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งแรก ก็จะมีการแบบวิ่งบ้างเดินบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือเดินนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยค่ะ มาอีกหนึ่งท่านแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีและเป็นผู้ชนะนะคะ ตอนนี้เริ่มวิ่งกลับมาแล้วนะคะ So now I would like to welcome everyone to Pattaya International Bikini Beach Race 2022. And for this year is the sixth year that we made Pattaya International Bikini Beach Race 2022. And now this event is the biggest and the sexiest running event in Thailand.
ไปวิ่งไม่ไหวถ่ายรูปกันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพอ
You will see about the beautiful runner and you can see more activity here from our sponsor.
แดดร่มลมตกนี่เราจะเห็นสาว บิกินี่มากมายเลยครับ คุณสงกรานต์รังสรรค์ครับ
And now is the atmosphere of the Pattaya International Bikini Beach Race 2022.
ครับผมนะ
If you miss this event, you
สงสาร คุณสงกรานต์ วิ่งมาราธอนนะฮะ
can follow us from Central Pattaya page Facebook of Pattaya International Bikini Beach Race 2.
อีกรอบนะครับตอนนี้ ที่พัทยาแห่งนี้นะครับมีอีเวนต์มากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่ประจำเมืองพัทยาในสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับสำหรับ PattayaInternational Bikini Beach Race 2022 นะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยใครวิ่งเข้าไปที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนไปรอตรงเส้น finish เนี่ยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์อีกรอบนะฮะ
ตอนนี้ทางด้านของ
นะเขาถ่ายรูปอะไรกันนะ
เวทีกลางของเรานะคะ หรือว่าจุดสตาร์ทค่ะ
ไม่ครับ
เราก็ได้เตรียมเป็นจุด finish หรือว่า
ตัวนักวิ่งมีทางเข้าครับ
เส้นชัยให้กับนักวิ่งทุกท่านแล้ว ซึ่งแอบเห็นนะคะว่าหลากหลายท่านที่มาร่วมกิจกรรมเป็นนักวิ่งของเราค่ะ ที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้เริ่มกลับตัวนะคะ ใกล้จะถึงเส้นชัยกันหลายท่านแล้วค่ะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ได้เจอนักวิ่งที่แต่งตัวสุดเซ็กซี่ โอ้โห ร้อนกันเป็นแถบๆเลยค่ะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นึงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ
Polluting the airwaves, a rebel. So just let me revel and bask in the fact that I got everyone kissing my ass, and it's a disaster. Such a catastrophe when you receive so damn much of my ass. You ask for me? Well, I'm back.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันแบบใกล้ชิดติดขอบสนามเลยไม่ได้บอกว่าติดขอบเวทีนะเพราะว่านี่ค่ะเป็นโฉมหน้าของนักวิ่งของเราค่ะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ค่ะโอ้โหแต่ละท่านนี่ ฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเลยหลังจากที่วิ่งไปถึงพัทยาเหนือและตอนนี้คือวิ่งกลับมาแล้วนะคะ แต่ละท่านแต่ละคนหุ่นดีกันมากๆสุขภาพก็ดีแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ค่ะเราแรงใจแรงเชียร์ที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะซึ่งอย่างที่ทุกท่านได้ชมตั้งแต่ต้นไลฟ์ค่ะว่าจะเห็นคนคราคร่ำแล้วก็เนืองแน่นมากๆนะคะวันนี้กว่า 3,000 ชีวิตมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณชายหาดพัทยาแล้วค่ะดังนั้นนะคะใครที่ไม่ได้มาในงานนี้ค่ะต้องบอกว่าพลาดมากๆแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคุณยังจะได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะคะผ่านทาง Facebook แฟนเพจของเราทั้ง2เพจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพจ Central Pattaya นะคะแล้วก็เพจ PATTAYA International Bikini Beach Race นั่นเองค่ะ2เพจ Facebook ที่จะพาทุกท่านมาร่วมแบบขนลุกซู่กับความฮอตปลอดแตกค่ะการแบบเขาเรียกว่าเป็นงานวิ่งที่เซ็กซี่ที่สุดนะคะในประเทศไทยและดิฉันเชื่อว่าแทบจะแบบเป็นที่สุดของโลกแล้วค่ะกับบรรยากาศสวยๆของริมชายหาดพัทยาของเราแห่งนี้ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะเริ่มกลับกันมาแล้วค่ะ ไหวไหมคะ สู้ๆ Fighting เย้ นี่โอ้โหน่ารักมากแต่ละคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะนักวิ่งของเรามาสร้างบรรยากาศนะคะ ความสวยงามค่ะ ที่ทำให้ชายหาดพัทยาที่ว่าสวยแล้วค่ะ วันนี้สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่มาอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่ create แล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลยทำให้ทุกๆคนค่ะ อยากจะมาร่วมมีสุขภาพดี อยากจะมาวิ่งกับเราด้วยค่ะ มากันแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ The Winner เราใกล้จะเห็นแล้วนะคะ ใกล้จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ นี่ คนนี้คนนี้เขามาจากสุราษฎร์ธานี นี่ค่ะ โอ้โห แรงไม่ตกแรงดี หลังจากวิ่งกลับมาจากพัทยาเหนือแล้วตอนนี้นะคะ ผ่านทางจุดสตาร์ทเริ่มต้นค่ะ และระยะทางรวมกว่า 5 กิโลเมตรนะคะ ว้าว นี่อีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ไม่ได้มีอาการเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ตรงนี้ ครึ่งทางแล้วค่ะทุกท่านคะ ใกล้จะได้เห็นแล้วค่ะว่าใครจะเป็น The Winner ภายในงานของเราค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นแรงเชียร์ คอยปรบมือให้กับเหล่านักวิ่งทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไทยของเราเองหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ที่มาร่วมภายในงาน นี่อีกหนึ่งท่านค่ะโบกมือ bye bye ได้เลยนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดกันอยู่ สู้ๆนะคะ ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทุกท่านเลยค่ะ ไหวไหมคะ ไหว โอ้โห มาแล้วค่ะ มาแล้ว ตอนนี้เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะคะ มากันอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ ไม่มีใครทิ้งใครเลยนะคะเนี่ย ไม่มีใครยอมใครด้วย โอ้ สู้ๆนะคะ